แขกรับเชิญของเราครับเป็นที่ปรึกษาด้านอายุรศาสตร์ความงามประจำ Medicare Clinic นั่นเองนะครับขอต้อนรับนายแพทย์อาคเนย์หน่อชัยครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะโอ้โหพูดถึงหน้าร้อนแบบนี้ใครก็ไม่อยากจะให้ถึงหน้าร้อนเลยเพราะว่ามันส่งผลหลายอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของวิธีการดูแลรักษาสุขภาพผิวของตัวเราเองถามคุณหมอดีกว่าค่ะว่าแสงแดดเนี่ยมันมีแบบไหนอะไรยังไงในช่วงหน้าร้อนนี้คะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ใช่ครับ ครับผม ครับผมจริงๆแล้วแสงแดดที่เรารู้จักก็คือเป็นลำแสง UV ที่เราเคยได้ยินนะครับ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้ว UV นี่เรามองไม่เห็นนะครับ
อือหือ
มันจะประกอบไปด้วย UVA กับ UVB นะครับที่เราเคยได้ยินนะครับ
ค่ะ
มันจะเข้าไปทำลายผิวพรรณเราทำให้ จุดด่างดำเกิดขึ้นนะครับรอยริ้วรอยเหี่ยวย่นเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับแสงแดดนี้
อืม ค่ะ
ครับผม
ครับผม
นะครับไม่ได้หมายความว่าจำกัดช่วงเวลาถ้าเป็นแสงไม่ว่าจะเป็นตอนเริ่มต้นตอนกลางวันตอนยังไงก็ตาม
ใช่ครับนี่ผมหมายถึงว่า ถึงแม้ว่าเรานั่งอยู่ในที่ร่มก็ตามนะครับแต่ว่าแสงแดดแสง UV นี้ก็สามารถที่จะสะท้อนเข้ามาทำลายผิวพรรณเราได้ใช่ครับผมถูกต้อง
อ๋อเหรอ ถึงแม้ว่าเราอยู่ในที่ร่มที่ไม่ได้กลางแดดนี้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับพวกนี้จะมีองค์ประกอบของ UV เกิดขึ้นทั้งนั้น UV พวกนี้จะทำลายผิวเราตลอดเวลา
ค่ะ
อือหือนะครับผมนะครับ
ครับผม
อ๋อ
อันนี้แค่ขั้นบอกว่าทำให้แบบผิวดำอันนี้เป็นอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ค่ะ
ครับผม
ผิวแก่ก่อนวัยผิวเหี่ยวที่คุณหมอบอกนะครับ
ใช่ครับ
กระ
แต่ว่า
ผม
ฝ้า
สามารถลามไปถึงมะเร็งได้ด้วย
เป็นไปได้ครับผมเพราะว่าตัว UV เองเนี่ยมีพลังงานค่อนข้างสูงนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นมันจะเข้าไปทำลายแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงของตัวเซลล์ผิวถ้าเกิดสมมุติว่าเราสัมผัสกับตัวแสงแดดนี้บ่อยๆโดยที่ปราศจากการป้องกัน
อือหือ
อืม
นะครับ นะฮะ
แต่จะสังเกตได้ว่าปัจจุบันบ้านเราแดดแรงมากนะคือผมทำงานแบบกลางแจ้งแบบ
ครับผม
2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ครับ
ตัว
อยู่แค่แบบไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะครับโอ้โหแบบมันเหมือนมันจะไหม้
เป็นไงคะ
ใช่ไหมฮะ
เลยอะ
เออ
ร้อนมันจะแสบแดงครับผม
อือหือ
ค่ะ
ถ้าเราตากแดดโดยที่เราไม่ได้สัมผัสไม่ได้ใช้ครีมกันแดดอะไรทำนองนี้ครับผม
นี่ขนาดใช้
อืม
เอาไม่อยู่เลย
ครับผม
ใช่บางทีถ้าเกิดใช้นี่มันสามารถป้องกันได้บ้างในเบื้องต้นไหมคะ
ครับผม ป้องกันได้ครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วครีมกันแดดปัจจุบันนี้นะครับมีการดีไซน์ออกมาเพื่อจะช่วยป้องกันได้ทั้ง UVA
ค่ะ
และ UVB นะครับเพราะว่าทั้ง UVA UVB ที่เราเคยได้ยินเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้ทั้งนั้นครับผม
โอ้โฮ
นะครับและเกี่ยวด้วยไหมว่าถ้าสมมติแดดแรงไม่แรงความเข้มข้นของแดดถ้าอยู่ที่เมืองเงี้ย
อืม
รอบข้างมันเป็นตึกมันยิ่งสะท้อนลงมาเยอะมากกว่าอยู่ตามแบบธรรมชาติอย่าง
ใช่ครับผม ใช่
โอ้โ
นี้เกี่ยวด้วยป่ะ
ใช่ครับเกี่ยวอย่างยิ่งครับผมเพราะว่า
ฮ
อือฮึ
หนึ่งคือแดดจากที่ส่องมาเป็นรังสีใช่ไหมครับผมมันส่องลงมาแล้วมันยังมีด้านข้างที่เป็นตึกอาจจะเป็นกระจกเป็นโลหะสะท้อนลงมาอีกครับผมยิ่งโดนยิ่งร้อนไปกันใหญ่เลย
อืม อ๋อ
จริงๆนะเวลาแบบว่าอยู่แบบกลาง
ครับผม
เนาะ
แจ้งกลางเมืองมันจะร้อนมากกว่ากลางแจ้งที่อยู่ตามแบบธรรมชาติ
ใช่ไหมฮะ ใช่ครับ
มัน
อย่างเงี้ย
เพราะว่าที่อื่นมันจะมีลมพัดมีการถ่ายเทความร้อนออกได้แ
ไม่มีเหมือนต้นไม้อืม
อือฮึ
ต่ถ้าเป็นเรื่องของอยู่ในเมืองอย่างเงี้ย
ค่ะ
โอ้โหเต็มเต็ม
มันเหมือนมันอาบอบอยู่ในหม้ออะไรแบบประมาณนี้ใช่ไหมคะแต่ทีนี้ค่ะคุณหมอวิธีการดูแลดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วผิวพรรณของคนเราก็มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป
ครับผมใช่ ครับผมครับ ครับผม ครับผม
ไม่อยากผิวเสียในช่วงหน้าร้อนนี้แบบผิวอย่างบางคนก็ผิวผสมผิวแห้งผิวมันต้องดูแลยังไงอะคะ
ครับผม วิธีการดูแลเพื่อป้องกันแสงแดดใช่ไหมครับผมก็คืออย่างแรกที่ผมแนะนำก็คือให้ทาครีมกันแดดนะครับผม
ค่ะ
อือฮึ
ที่มี SPF ให้สัมพันธ์กันกับกิจกรรมที่เราทำนะครับผมถ้าอยู่ในที่ร่มอาจจะไม่ต้องSPF สูงมากนะครับส่วนใหญ่เฉลี่ยประมาณ15
อืม
SPF 15 ขึ้นไปตัวนี้ SPF 15 สามารถกันแดดได้ประมาณ90 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ 93%แล้ว
อือฮึ
นะครับแต่ถ้สมมุติว่าเราออกกิจกรรม
อ๋อ
เช่นเล่นทะเลใช่ไหมครับหรือว่าว่ายน้ำกลางแดด
อืม
หรือว่าโอ้โหต้องตากแดดทำงานกลางแดดตลอดเวลา อันนี้ต้องเน้นเป็น SPF สูงๆและทาบ่อยๆทุก 3-4 ชั่วโมง
อื
จะช่วยได้ครับผม
ในแต่ละประเภทผิวมันจะต้องยิ่ง
ม
ครับผม
เฉพาะด้วยไหมครับผิวมันอาจจะทำให้แบบหลุดออกง่ายอันนี้ต้องใช้ SPF สูงนี่เกี่ยวด้วยไหม
ครับผม อันนี้เกี่ยวครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วกันแดดปัจจุบันนี้เนี่ยมีหมอขออนุญาตเล่าให้ฟังนะครับมีอยู่ 2
ครับ
ค่ะ
ประเด็นนะครับก็คือกันแดดที่เป็นSPF ที่กันแบบสะท้อนแสงนะครับผม
อือหือ
มีแบบสะท้อนแสงกับแบบดูดซับแสงนะครับผมถ้าเป็นแบบสะท้อนแสงนี่ข้อดีของมันก็คือจะสะท้อนได้ทั้ง
อ๋อ
UVA UVB เลย
อ๋
สะท้อนออกไป
ใช่สะท้อนออกไปเลยมีเท่าไหร่สะท้อนออกได้หมดแต่
อ
อือฮะ
ว่าตัวนี้จะมีข้อเสียอยู่นิดนึงก็คือเวลาทาแล้วจะรู้สึกว่ามันวาวเหมือนหน้ามันจะลอยๆออกมานิด
โอ้โฮ ใช่ ใช่
อ๋
หน่อย
หน้า
ใช่ครับ
คอ
ออ่าฮะ
ถ้าเป็นกันแดดตัวนี้ใช่
ลอยหน้าขาว
อ่าอ่าอ่า
จะดูลอยๆหน่อยจะดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ดังนั้นก็จึงจะมีกันแดดอีกแบบหนึ่งที่เป็นกันแดดแบบเคมี
อืม
อือหือ
นะครับที่เรียกว่าเป็นเคมีก็คือดูดซับแสงแดดเข้ามาแล้วก็ทำปฏิกิริยาเคมีทำให้พลังงานเนี่ยมันสลายไปแต่ตัวนี้จะอยู่ได้ไม่นานครับผม
แบบไหนดีกว่ากันนะครับเออ
อืม
จริงๆแล้วถ้าแบบไหนดีก็คือแบบ ตัวสะท้อนแสงน่าจะดีกว่า
อ๋อ
อือหือ
แต่ณปัจจุบันเขาจะพยายามแก้ข้อเสียแล้วก็เพิ่มข้อดีเข้าไปนะครับ
เหรอคะ ค่ะ
ก็เลยทำให้มีทั้งสองแบบผสมกันอยู่ณปัจจุบัน
แล้วดูได้ไงครับถ้าสมมติคุณผู้ชมอ่ะอุ้ยอย่างนี้เวลาไปเดินตามท้องตลาดเวลาไปเลือกดูแล้วแบบจะดู
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
ว่ามัน
ก็คือถ้าเป็นตัวสะท้อนแสงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยที่สารผสมก็คือจะเป็นพวกซิงค์ไดออกไซด์
อ
ให้ดูตัวนี้
นะครับผมใช่ซิงค์
ื ม
อือฮะ
ไดออกไซด์หรือไทเทเนียมไดออกไซด์ครับผม
อ๋อส่วน
อือหือเขาจะเขียน
อันนี้เป็นชื่อ
ผสม
ข้างกล่องด้วยไหมว่า
เขียนเขาจะเขียนไว้ครับผมเราจะได้รู้ว่านี่แหละคือตัวสะท้อนแสง
อือหือ
แต่ว่าจริงๆแล้วประสิทธิภาพการทำงานก็ช่วยได้
อ๋อ
ช่วยได้ครับผม
พอๆกันนะคะไม่ว่าจะเป็นสะท้อนแสงหรือว่าดูดซับแสง
ใช่ครับ
นะคะแต่ที่เนี่ยในท้องตลาดมันก็มีอีกเยอะเหมือนกันนะคะคุณเอิร์ธอย่างเช่นพวกครีมกันแดดแบบ sunblock sunscreen อะไรเงี้ยมันแตกต่างอะไรยังไงคะ
ใช่ไหมครับ อ๋อแตกต่างกันตรงที่วัตถุประสงค์ครับผม
ค่ะ
วัตถุประสงค์ในการใช้ถ้าเป็น suntan นะครับ
ค่ะ
ตัว suntan เนี่ยเราจะใช้เพื่อที่จะ ทำให้แสงแดดยอมผ่านเข้าไปกระตุ้นเซลล์ผิวทำให้ผิวเราดูแทน
อ๋อเห
อือหือ
นะครับตามชื่อใช่ครับทำให้ดูคล้ำนะครับแต่
รอ ค่ะ
ไม่ทำให้แสงแดดแสง UV ไปทำลายหรือทำให้เกิดการไหม้ burn หรือเป็นมะเร็ง
อื
อือหืออือหือ
นะครับผมถ้าเป็น
ม
suntan แต่ถ้าเป็น sunblock นี่จะไม่ยอมให้เป็นทั้ง หมองคล้ำด้วยแล้วก็ไปทำลายผิวทำให้เกิดมะเร็งด้วยเลย
อืม อ๋อบล็อกสมชื่อเลย
ใช่ครับผมถ้าใครอยากผิวแทนก็ใช้ครีม suntan จะปลอดภัยครับผม
จริงๆแล้ว sunblock กับ
ค่ะ
ครับผม
sunscreen เหมือนกันไหม
คำว่า sunblock กับ sunscreen เป็นภาษาเดียวกันครับผม
อือหือก็คือ
ครับผม
อืม
ตัวเดียวกันอันนี้ก็ตั้งแล้วแต่แต่ละยี่ห้อจะใช้คำว่าอะไรเหมือนกันแต่ว่าถ้าแบ่งคร่าวๆก็คือจะมี
ใช่แล้วแต่ ใช่ครับผม ครับ
suntan ไปเลยหรือก็ sunblock หรือ sunscreen
suntan sunblock หรือ
อื
ครับผม
อือหือครับผมนะครับช่วงนี้เข้าหน้าร้อนแล้วอากาศร้อนอบอ้าวจริงๆแล้วเรายังมีวิธีการดูแลผิวอย่างอื่นด้วยไหมครับหมายถึงว่าเรื่องของอาหารการกินอะไรอย่างนี้เกี่ยวด้วยไหมครับ
มนะคะ เนาะ
เกี่ยวครับผมเพราะว่าหนึ่งก็คือเรื่องอากาศร้อนในเวลาเราเดี๋ยวเวลาเราทำงานใช่ไหมครับอยู่ในห้องแอร์เนาะ
อือหือ
ค่ะ
อากาศเย็นผิวก็จะค่อนข้างแห้งพอไปออก่ไปข้างนอกอากาศร้อนอบอ้าวเหงื่อออก
ใช
ก็จะกระตุ้นทำให้ผิวเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาพอผิวเปลี่ยนแปลงสักพักหนึ่งผิวเราจะเริ่มล้าแล้วครับผมพอเริ่มล้าปุ๊บสิ่งกระตุ้นต่างๆก็จะเริ่มเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผดใช่ไหมครับหรือว่าผื่นแพ้ลมพิษ
อืม อืม อืม
อือหือ
นะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของ
มี
ลักษณะของ กลิ่นตัวใช
กลิ่นตัวอ๋อเห่งื่อออก
ครับ ผิวพรรณจะดูหมองคล้ำไปเพราะว่าความร้อนจะกระตุ้นทำให้ผิวเราหมองคล้ำได้ด้วยไม่ใช่แค่แสงแดดอย่างเดียวนะครับผม
อือหือนะครับแต่วันนี้คุณหมอบอกก็ชัดเจนเนอะว่าขนาดเราทำงานเยอะๆตัวเรายังแบบอ่อนล้าได้เลยผิวหนัง
นะฮะ ครับผม
ใช่
มันก็เหมือนการทำงานปกป้องตัวเราก็ต้องล้าได้ยิ่งเจอ
แล้วเจออะไรเยอะเหมือนกันนะ
ครับผม
แดดแรงๆร้อนๆแล้วอย่างนี้เราควรจะต้องทำยังไงกับตัวเองนะครับดูแลยังไงดี
ครับ ก็วิธีการดูแลนะครับผมแนะนำง่ายๆนะครับอย่างแรกก็คือเราก็เริ่มจากการล้างหน้านะครับเนาะ
อือหือ
ล้างหน้าให้เหมาะกับสภาพผิวนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าเราผิวแห้งเราก็ต้องใช้ครีมน้ำนมที่มีความชุ่มชื้นให้กับผิวหน่อยนะครับเพื่อปรับ
อือหือ
อ๋อ
สมดุลผิวแต่ถ้าเกิดผิวมันก็ใช้เป็นกลุ่มเจลหรือ oil free เพื่อช่วยลดความมันที่สะสมบนใบหน้านะครับผม
ค่ะ
แต่
อ๋อ
หน้าร้อนแบบนี้หลายคนล้างหน้าบ่อยแล้วจะดีไหมอะ
ล้างหน้าบ่อยผมแนะนำว่าไม่ดีนะครับเพราะว่า
อือหือ
อา
มันจะช่วยชะล้างเอาแว็กซ์ซึ่งเป็นขี้ผึ้งเคลือบผิวข้างบนเนี่ยออกด้วยนะครับดังนั้นการล้างหน้าโดยทั่วไปแล้วถ้าจะให้ดีประมาณเช้าเย็น2ครั้งก็เพียงพอแล้วครับผม
ค่ะ เท่านั้นแล้วก็อย่าลืมที่สำคัญก็
อืม
ครับผม
ต้องแบบหมั่นทาครีมกันแดดด้วย
ใช่ครับอันนี้เป็น point สำคัญเลยใช่ครับ
ทุกครั้งอันนี้เป็นปัจจัยหลักพอยสำคัญนะคะโอ้โฮ
ครับผม
ครับผมนะครับปิดท้ายครับมีอะไรอยากจะฝากยิ่งช่วงนี้แดดแรงๆ
ครับยิ่งช่วงประเทศไทยเนาะอากาศค่อนข้างโอ้โห
<laughs> นี่แค่มีนานะ
เขาบอกว่าสูง
ใช่
ยังไม่
มาก
ไหมครับ
เมษานะนี่
เลยนะเออเขาบอกว่าตอนนี้ก็สูงแล้วนะคะ
ครับผม
อ่าฮะ
อุณหภูมิ
ดังนั้นก็คือเวลาเราจะดูแลผิวพรรณตัวเองเนี่ยก็ต้องเริ่มตั้งแต่จากภายในนะครับเนาะเหมือนเวลาเราสร้างบ้านเราก็ต้องทำให้รากฐานของเราแข็งแรงก่อน
ค่ะ ค่ะ
อือหือ
ผิวพรรณเราก็เหมือนกันนะครับทีนี้เรื่องจากการล้างหน้าที่ผมพูดไปแล้วเรื่องของการเลือกใช้ครีมให้เหมาะสมกับสภาพผิวของเราด้วยนะครับผม
ครับ
อืม
ถ้าเราเข้าใจผิวอย่างดีเนี่ยเราก็จะสามารถดูแลผิวอย่างดีแต่ถ้าหากสมมุติว่าเราอยากมีปัญหาในเรื่องของการดูแลผิวพรรณยังไงเนี่ยเราอาจจะให้เวลากับการไปปรึกษากับแพทย์ที่เราไว้ใจนะครับเพื่อที่จะให้
อือหืออือหือ
อ๋อ
คำแนะนำเพิ่มขึ้นเพราะว่าพวกนี้มันเป็นรายละเอียดในเรื่องของการดูแลนะครับผมและที่
ครับผม
อืม
สำคัญอย่าลืมหน้าร้อนเวลาเราออกสัมผัสแสงแดดก็ต้องใช้ครีมกันแดดทุกครั้ง
ใช่
อือหือ
นะครับ
หรือว่าอาจจะแบบทานมะเขือเทศก่อนก็ได้นะ
นะครับผม
ครับ
เพราะมีไลโคปีนไงมีไลโค
ใช่ครับ
อ่า
ปีนช่วยป้องกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
นะครับผมนะครับแต่อย่างที่คุณหมอบอกถูกต้องครับเพราะว่าคือสภาพผิวของแต่ละคนไม่เหมือนกันลายนิ้วมือยังต่างกันเลยเพราะฉะนั้นสภาพผิวต่างกันนะครับเคสแต่ละเคสต่างกันไปเจอแดดมาบางคนแบบมีปัญหาแบบนั้นแบบนี้ลองไปปรึกษากับคุณหมอเนี่ยน่าจะดีกว่าเพราะว่าคุณหมอก็จะได้แบบวิเคราะห์ให้เรื่องของผิวอะไรอย่างไรนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับนายแพทย์อาคเนย์หน่อชัยครับที่ปรึกษาด้านอายุรศาสตร์ความงามประจำ
เนาะ ค่ะ
Medicare Clinic ขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ